เรามากลับมาอยู่ในโปรเจกต์ของ Coral Island อีกทีนะครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด เนาะ ผมก็พยายามที่จะ เล่นโดยที่เอ่อ เล่นไปนะครับ อ่านจดหมายนะครับ แซมให้เราไปหาที่ General Store จากนั้นก็พยายามจะปลูกต้นไม้ต่างๆนะครับ ยังปลูกขยายฟาร์ม พยายามจะขยายฟาร์มต่อไปเรื่อยๆ นะครับ งั้นก็จะเริ่มทำปลูกเม็ดสุ่มนะครับ รดน้ำต้นไม้ รดน้ำน้ำอย่างว่องไวนะครับ อันนี้ เป็น แล้วก็เก็บผักไปขายนะครับ รดน้ำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แล้วก็ไปหาแซมที่ store นะครับ เก็บเอ่อ ขยะหน่อยนึง กลายเป็นคนคุ้ยขยะไปซะงั้น ใน store เนี่ย แซมจะขอให้เรานะครับ เอ่อ ทำเพาะปลูก เพาะปลูก นะครับ บรรดาผลผลิตซึ่งมี เอ่อดาวทอง ดาวทองแดง แล้วก็ เอ่อ ผลไม้นะครับ จากนั้นก็ให้มาขายเพื่อที่จะเอามาที่ เอ่อบนเกาะ จากนั้นผมก็ซื้อ เอ่อ ตัดสินใจซื้อนะครับ เมล็ดที่เลือกก็จะเป็น เมล็ดกะหล่ำต่อกับแครอท แล้วก็เอาแครอทมาส่งแอมม่านะครับเฟส เนาะ <coughs> พอพยายามจะ วิ่งไปเขย่าต้นมะพร้าวนะครับ อยากได้ลูกมะพร้าวบ้าง มะพร้าวไม่ตกมาเลย ชีวิตน่าเศร้าจริงๆ เอาเมล็ดที่ได้ที่ซื้อมานะครับ ปลูก ปลูกให้หมด หมด ขยายฟาร์มเรื่อยๆ เนาะ หน้ามืดก็ กินเข้าไป ปลูกเข้าไป นะครับ อยากร่ำรวยก็ต้องนี่ไปนะครับ สุดท้ายก็ต้องไป ใช้วิธีการนะครับ เคาะต้นไม้ ขอต้นไม้ ขอได้โปรด ให้ drop เอ่อ เมล็ดมานะครับ พยายามเคลียร์ฟาร์มด้วยไปด้วยนะครับ กิน candy แล้วก็พอผม เคลียร์ฟาร์มได้ระดับหนึ่งครับ ก็ไปอีก หลังจากที่จับแมลงบ้าง เขย่าต้นไม้บ้างนะครับ เขย่าต้นไม้บ้าง จนกระทั่ง เราก็ เอ่อ จับ นะครับ ค่อยๆคืบคลานไป จิ้งหรีดเป็นของฉัน จิ้งหรีดเป็นของฉัน แต่เราก็หน้ามืดครับ ตอนนี้คือ ไม่ไหวเรียบร้อยแล้ว หน้ามืดมากครับ ก็หลังจากที่รวบรวมเมล็ดได้นะครับ ก็ craft เอ่อ candy แล้วก็นอนนะครับ จบวันที่ สิบเอ็ด นะครับ ได้สปริงเกอร์แล้วนะครับ ได้ของต่างๆ เอ่อ อัปเกรดฟาร์มเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ แต่ก็ได้เงินมานิดเดียว เนาะ พรุ่งนี้วันที่ สิบสอง นะครับ สิบสอง เราก็สามารถเก็บหัวไชเท้าที่เราปลูกสุ่มได้นะครับ และเราก็รู้ว่าอีกามันมาลุกรานเราแล้ว เศร้ามากเลยนะครับ ศัตรูพืชของดีนี่เอง จากนั้นผมก็ นะครับ เดินทางนะครับ ไปคุยด้านบนกับปอมบอน แล้วก็คุยกับชาวเมืองทั้งหลายนะครับ เอ่อจะบอกว่าแมลงบางตัวเนี่ย พยายามจับเท่าไหร่ก็จับไม่ได้นะครับ ชีวิตนี่มันเศร้าจริงๆเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู นี่ โอเคเนี่ยเจอละคุณว่าผมจะได้ไหมผมว่าไม่ได้อะ มันหนีไปเร็วมากเลยอะ ชีวิตก็เศร้ามากนะครับหลังจากนั้นผมก็มารับ quest นะครับของดอกเตอร์หลิงเนาะที่จะทำให้เราได้สามารถเอ่อลง ลงไปนะครับในเอ่อใต้เอ่อใต้น้ำได้นะครับแล้วก็ไปเคลียร์ ไปเคลียร์ ขยะใต้น้ำเนาะ อ่านะครับในสุดเราก็ได้ drive suit มา จากนั้นเราก็จะลงใต้น้ำกันแล้ว นะครับ พอลงใต้น้ำเนี่ย ความ ยากของมันเนี่ยก็คือการพยายามรักษา stamina นะครับ พยายาม ขุดแล้วเคี้ยวมัน ขุดยากมากเลยอะทุบทีละสองนะครับ ก็ เออใช้คำว่าไงดีอะ มันทุบยากมากเลยแล้วกิน stamina เรามากนะครับ ตอนนี้เราพยายามจะ ช่วย อุปกรณ์ส่งสัญญาณ หรือเปล่า เพื่อที่จะเคลียร์น้ำ เอ่อน้ำมันนะครับออกจากปะการัง ก็ไปส่งของบูชากัน นี่ส่งของบูชา โอเค นะครับ ก็ ลืมเก็บ Recycle Machine ขอโทษขออภัย นะครับ ส่งซัมมอสมิวมอสนะครับ ที่จับได้แล้ว ก็แอบสำรวจของนิดหน่อยนะครับ เพื่อที่จะวางแผนต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับ ทางนี้นะครับเราก็จะมีแผนนะครับที่จะเอา ก็สลัก ตัวทากทะเลนะครับ ตัวอะไรนะเดี๋ยวกันนะมันชื่อซีสลักนะครับไปส่ง โดเนท นะครับ เราก็จะจบวันแล้ว เอาของทุกอย่างขายนะครับตั้ง Recycle Bin แล้วก็ ทำเอาเอาเอาขยะมาเอาเศษขยะมาทำเป็นสเคป นะครับนะนะครับจบวัน จะจบวันที่สิบสองแล้วนะครับ ก็รีบนอน เพื่อที่จะไม่เสียพลังงานไปครึ่งหนึ่งนะครับ นี่ก็ได้เงินแค่สามร้อยสี่สิบเก้านะครับ ไม่เยอะ แต่ก็ยังพอประคับประคองได้ สิบสาม วันที่สิบสาม หลังจากที่เราเจอแล้วเราเจอเซยานะครับ มาคุยกับเรานะครับ ซึ่งเขาก็จะให้เอ่อตัวอุปกรณ์ทำน้ำยานะครับ สำหรับที่ทำมาจากไอตัวเคลปะ ตัวสาหร่ายทะเลนะครับ ก็เราก็จะทำให้เราสามารถผลิตของได้มากขึ้นนะครับ นะครับ เอาพวกเศษขยะมาทำ เอ่อ ชิ้นส่วนนะครับ แล้วก็สเคปมันแปลว่าชิ้นส่วนเนาะ แล้วก็ตัดสินใจนะครับ เพิ่ม เอ่อ พื้นหุ่นไลกานะครับ หุ่นไลกาเนี่ยจริงๆมันมีวิธีวาง ผมไม่รู้เนาะ <coughs> นะครับ ว่าจะวางยังไงให้มันแบบเหมาะสมอะ มันมีแพทเทิร์นของมันอยู่อะ แต่ผมไม่ได้ศึกษาเลยนะครับ ก็หลังจากนั้นก็รีบรดน้ำนะครับ แล้วก็เกิดคิดขึ้นมาได้อะไรสักอย่างนะครับ เห็น quest มันค้างไว้ก็เลยลองไปเช็ค quest ดู มี quest อะไรบ้าง ก็ค้นพบว่าตัวเองลืมเคลม ลืมรับรางวัลนะครับจาก quest ได้เงินงอกมานิดนึง <coughs> รดน้ำต้นไม้นะครับ เก็บ เอ่อ เพโอเนีย เพโอเนียนะครับ เพโอเนีย อ่านว่าเพโอเนียหรือเพโอเนีย เพโอเนีย รดน้ำต้นไม้ไปเรื่อยๆนะ ก็ <laughs> เอ่อ ก็ craft เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันไม่พอจริงๆอะเนาะ หลังจาก craft เสร็จก็จัดการตัดสินใจนะครับ เอาเคียวเนี่ยไปอัปเกรด พบว่าตัวเองลืม wood เจ็บจี๊ดไปถึงซวงนะครับ ก็เลยต้องรีบกลับไปใหม่ กลับบ้านไปใหม่ แล้วก็ <sighs> วิ่งกลับอย่างยาวไกล จากนั้นครับ <coughs> ผมก็จะเจอ เอ่อ อีเวนต์ของมิลลี่นะครับ ที่โยน เอ่อ โยนดอกไม้ลงไปในทะเลสาบนะครับ ด้วยความเชื่อที่ว่าจะส่งดอกไม้เนี่ยไปถึงเทพธิดาได้ แต่เทพธิดาก็ยังถูกกักขังเนาะ เรายังช่วยอะไรไม่ได้นะครับ มิลลี่ก็จะชวนเราคุยนะครับ เอ่อ สุดท้ายก็ ก็จะแบบเหมือนกับ เอ่อ เราก็จะงงๆกับพฤติกรรมของมิลลี่หน่อยนะครับ แล้วก็จะมีตัวละครหนึ่งก็คือโนอานะครับ พาแม่มา เบ็ตตี้นะครับ คุณเบ็ตตี้มา เอ่อ ยืดเส้นยืดสายเนาะ ก็ <coughs> นะครับ ก็ คุณ เอ่อ ก็แล้วสุดท้ายเขาก็ เขาก็ stretching แหละ ก็คือ stretching การยืดเส้นยืดสายนะครับ การยืดเส้น แม่ก็จะบอกถึงลูกเรานะครับ แนะนำตัวเราด้วย แล้วจริงๆจริงรู้จักกันแล้วนะ แล้วสุดท้ายโนอาก็ชวนเราไปละ สุดท้ายผมก็ไปเอาเอ่อ อุปกรณ์อัปเกรดเคียวมาเรียบร้อยนะครับ ในที่สุดเราก็อัปเกรดเคียวได้ อัพไปเลย พรุ่งนี้ก็ค่อยมาเอาทีหลัง ระหว่างนี้ก็เอา coffin มา ปุ๊บ ได้ ของ เอ่อบริจาคบ้างครับ แต่สิ่งที่ดีใจที่สุดผมได้ silver kelp เนาะ โอเคนะครับ เราก็จะรีบไป นะครับ <coughs> ของที่ได้มาก็เอามาบริจาคนะครับ บริจาคเรียบร้อยแล้วก็ เอ่อ silver kelp จะให้ทำให้เราเนี่ยครับ สามารถได้รับ เอ่อ ทำสปริงเกิลเพิ่มอีกอันหนึ่งเนาะ ก็ทำสปริงเกิลเพิ่มอีกอันหนึ่ง นะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ สปริงเกิล เพราะว่ามันจะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถรดน้ำได้ง่ายขึ้นนั่นเอง หลังจากได้สปริงเกิลผมก็เอาสปริงเกิลวางไว้นะครับ ไปรดน้ำต่อเนาะ แล้วก็รีบ มุ่งหน้าไปเหมืองนะครับ <coughs> ตรงนี้เราจะเจออีเวนต์นะครับ ที่ เอ่อ หัวหน้าเผ่าชนเผ่ายักษ์นะครับ เขา ขอให้เราเนี่ยปลดปล่อย เอ่อ บรรดายักษ์แคระ เอ้ย ยักษ์แคระ ยักษ์ตัวยักษ์นะครับ ที่อยู่พูดยักษ์เนี่ยนะครับ ออกจากเหมืองสักทีหนึ่ง อ่ะนะครับ หลังจากที่เราออกจากเหมือง เอ่อ เข้าได้เข้าเหมืองนะครับ เราผมก็เริ่มรีบไปที่ชั้นห้านะครับ การลงเหมืองชั้นห้านี่เป็นอะไรที่ เอ่อ ขุดนะครับ ค่อนข้างนานพอสมควรเนาะ เอ่อ หลังจากเราขุดไปเรื่อยๆ เราก็เจอนะครับทางลงชั้นหก แต่ว่าชั้นหกเนี่ยลำบากมากนะครับ เพราะว่า ผมไม่เจอทางลงอ่ะ เนาะ ผมไม่เจอทางลงนะ เอ่อ ก็ เนี่ยดูดิว่าเนี่ยผมขุดแบบจน stamina ผมจะหมดแล้วอะ ก็ไม่มีทางลงให้นะครับ ก็เลย ต้องรีบกลับบ้านเนาะ เก็บ เอ่อ ชิ้นส่วนนะครับ แล้วก็ รีบกลับไปนอน จัดการฟาร์ม ก็เอาทุกอย่างนะครับ เก็บไว้ ขาย ขายทุกอย่างนะครับ ทิ้ง นะครับ วันที่สิบสามก็จบลงเพียงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ในสุดเหมืองเราก็เลเวลสองแล้ว นะครับ ตื่นเช้าวันที่สิบสี่มาก็เก็บนะครับ โอ้โห ร่ำรวยทีเดียวเชียว นะครับ เราก็เอาของที่เรา ปลูกได้นะครับ มาถวาย นะครับ แมลงที่จับได้ก็มาถวายนะครับ ก็สังเกตว่าจะเหลือแค่เห็ดตัวเดียว เห็ดแค่ดอกเดียวนะครับ สุกิส่ง quest มาให้เรานะครับ ให้เราส่งสปริงผักฤดูใบไม้ผลินะครับ spring vegetable ส่งมาให้นะครับ ระหว่างที่ผมวิ่งไปเนี่ยหาของนะครับ ในที่สุดเราก็เจอเห็ดแล้ว <laughs> จะเคลียร์ quest แรกได้สักทีนะครับ แล้วก็เย่นะครับ ในที่สุดเราก็สามารถ ส่งชิ้นสุดท้ายนะครับ ให้กับเอ่อ ให้กับ คุณเทพธิดาได้ คุณเทพธิดาก็จะส่ง reward มานะครับ เป็น อ้อยนะครับ เมล็ดอ้อย ซึ่งอันนี้เป็นไอเทมที่ผมว่าเจ๋งมากเลยนะ เมล็ดอ้อยอ่ะ มันจะช่วยทำให้เราเนี่ย เอ่อ ผลิตได้ทุกวันนะครับ ระหว่างนี้ผมก็ไปซื้อเมล็ดผักจากแซมนะครับ ตัดสินใจ <laughs> ไม่ถูกว่าจะซื้ออะไรก็เลยซื้อ potato มานะครับ มาปลูก เนาะ เอ่อ ปลูกรีบปลูกรีบปลูกรีบปลูก หลังจากปลูกเสร็จก็มาลงเหมืองนะครับ ลงเหมืองวันที่สิบสี่ เป้าหมายวันนี้คือจะพยายามลง ให้ลึกที่สุดนะครับ เท่าที่จะลึกได้ ก็นะครับ มุ่งมั่นตั้งใจนะครับ ส่งต่อไป ขุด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 ไปเรื่อยๆนะ เอ่อสำหรับชั้นเจ็ดเนี่ย ผมค่อนข้างจะมีปัญหานิดหน่อยตรงที่ว่า แอบหายากนิดนึง นะครับ หลังจากที่เจอทางลงชั้นเจ็ดแล้วก็ รีบลงไปนะครับ เป้าหมายคือ ชั้นสิบวันนี้ ก็โดนมอนหมายหัวอย่าได้แคร์ทุบเข้าไป นะครับ ชั้นเก้าเนี่ยผม อีกชั้นเดียวจะถึงชั้นสิบแล้ว มาดูกันว่าจะได้ไหม นะครับ ก็กินทุกอย่างนะครับ อ่าเจอชั้นสิบอย่างว่องไว นะครับ ก็ได้แหวน The Ring of Speed นะครับ ทำให้เราสามารถใช้ ไอเทมต่างๆได้เร็วขึ้นนะครับ กลับบ้านนอน ก่อนกลับบ้านก็มีจดหมายนะครับ คุณคิระเนี่ยส่งจดหมายมาให้เรา ล่ามอนสเตอร์ สามสิบ ตัว นอนได้แล้วเกือบห้าทุ่มเลย นะครับ ก็สรุปวันที่สิบสี่นะครับ เราก็ได้เงินต้องพันเก้านะครับ แล้วก็มีอีเวนต์ ด้วยเหมือนจะฟื้นฟูบ่อน้ำร้อนนะครับ เช้าวันที่สิบห้านะครับ มีจดหมายมา คุณแกนมาส่งจดหมายมาให้นะครับ ให้เงินมาห้าร้อย แล้วเราก็สามารถเก็บ เอ่อกระหล่ำดอกของเราได้แล้วด้วย นะครับ หลังจากที่เราเก็บกระหล่ำดอกครับ แล้วก็ขายสิ่งต่างๆโอ้ยกระหล่ำดอกเรื่องสิบหกอันนะ คุณว่าวันนี้ผมจะได้เงินเท่าไหร่ มาเดากัน เนาะ ก็รดน้ำต้นไม้นะครับ แล้วก็วอแป๊บไปวอแป๊บมา จับแมลงไม่ได้ด้วย มารับเคียวนะครับ แล้วก็ซื้อบอลไว้อันหนึ่งเพราะว่าจริงๆผมมีบอลอยู่สี่อัน นะครับ เราก็จะได้แบบบาร์บอลบาร์เนี่ยเยอะขึ้นนะครับ รับ quest ของเอ่อมิลลินะครับ ที่ขอเอ่อ กระหล่ำดอกมาหนึ่งอัน นะครับ ไปคุยกับแซม อัปเกรดกระเป๋า ในที่สุดผมก็มี สามสิบ กระเป๋าแล้ว แล้วก็ซื้อกระหล่ำดอกอีก นะครับ ปั๊มกระหล่ำดอกเข้าไป อ่ะนะครับ ทีนี้เราจะมาเจออีเวนต์ของจิมนะครับ ซึ่งเขาอ่ะ เอ่อ ก็เหมือน ไม่อยากให้เราสนใจอะไรมากนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวเขาจะทำเอ่อรูปนะครับ ตกเนาะ ก็อย่าลืมเอาไปคืนให้เขาด้วย แต่ผมมาลืม แย่มากนะครับ นะครับ วันนี้ก็มาลงทะเลเหมือนเดิม นะ พยายาม ขยายทะเลให้พยายามทำลาย นะครับ ทำลายน้ำมันแล้วก็ เก็บปะการังครับ จับ jellyfish ได้ จับไอ้แมงกะพรุน ได้นะครับ เนาะ วันนี้นะครับก็ทุ่มเทให้กับใต้น้ำ เพราะว่าเราได้เคียวทองแดงมาแล้ว จากนั้นนะครับผมก็มาเจอ แมลงตัวหนึ่ง ซึ่งตอนแรกคิดว่าเป็นหนอนธรรมดาแต่ไม่ใช่นะครับ เป็นตะขาบ ซึ่งเราต้องเอาไปถวายเทพธิดาด้วย ไม่รู้เทพธิดาต้องการตะขาบทำไม หรือว่า เจ้าคือทายาท คนต่อไป แม่เพลงเก่าจริงๆนะครับ จากนี้ผมก็ จะตอนแรกผมว่าจะไปหาจิมนะครับ แต่ว่าเจอแมวก็ต้องทักแมวสิ เออ เราเป็นคนรักแมวอยู่แล้วนะครับ เนาะ ก็ บังเอิญนะครับ เจอดูในแมปนะครับ เห็นว่ามีคนที่เราไม่รู้จักอยู่หนึ่งคน นี่นี่นี่เห็นไหมมันจะมีลักษณะให้อยู่ ก็เลยแบบพยายามหาดูนะครับ ว่าเขาคือใคร นะครับ ทักทายทุกคน จนสุดท้ายเราก็จะไปเจอนะครับ ว่าเขาอยู่ข้างบน เขาคือคนที่ชื่อว่าอาเลีย เลียนะครับ จากนั้นก็ผมก็ค้นพบว่าผมไปบ้านของคุณจิมไม่ทันนะครับ ก็เลยเอา centipede มาวางก่อน แล้วก็เอา cannon jellyfish มานะครับ คืนวันที่ สิบห้า เราก็ได้ อัพเลเวล farming ของเราเป็นเลเวลสามไปแล้ว แล้วก็ diving ของเราเป็นเลเวลหนึ่งนะครับ เรารู้สึกยินดีปรีดาเป็นอย่างยิ่ง ตื่นเช้ามาเก็บผักเหมือนเดิม วันที่ สิบหก นะครับ เก็บผัก อยากได้สปริงเกอร์เร็วๆเพราะขี้เกียจรดน้ำดูสิลงมาเดินรดน้ำทีละต้นนะ มีใครสงสารผมไหม อ่านะครับพอเราเก็บเอ่อต้นไม้ได้ครบร้อยต้นนะครับจะมีจดหมายมานะครับ ให้เราให้เราไปที่ เอ่อ Empty Forest นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็มาซื้อเอ่อ potato กับแครอทเนาะ แล้วก็แวะไปที่เอ่อ Carpenter House นะครับ มาที่ Carpenter House ก็ค้นพบว่าอัปเกรดบ้านไม่ได้ ออกจาก Carpenter House ด้วยความเศร้าเสียใจนะครับต้องใช้ไอ้ไอ้ bronze bar นะครับ bronze bar สอง เอ้ยห้าอัน เก็บ ความช้ำใจไว้เหมือนเก็บดอกไม้แล้วก็เดินจากไป เอา ของไปบริจาคนะครับ เอาผักเมล็ดพันธุ์ที่ได้มาปลูก ปลูกให้เร็วนะครับเพราะเราค้นพบว่ามันไม่พออ่ะพื้นที่ไม่พอ เลยเอา ขุดทุกที่วางเมล็ดพันธุ์ไว้อย่างว่องไวนะครับ รดน้ำให้หมดลงเหมือง เพื่อที่เราจะหา เอ่อบอนบาร์เพิ่มนะครับเพื่อที่จะอัพบ้าน เราต้องการครัวแล้วล่ะเพราะว่าครัวจะเป็นอาหารที่ดีนะเสียงรถก็แง้นไปแง้นมานะครับเอ่อถ้าฟังดีๆก็จะมี จะมีนี่เอ่อคนมา ขับรถผ่านหน้าบ้านผมทุกวันเลย เดินสำรวจเมืองครับทุบทุบทุกคน มอนทุกตัว รีบเคาะรีบเคาะแล้วก็ค้นพบว่าตัวเองลืมอัพอัพ ความสามารถนะครับ ตัดสินใจอัพเอ่อ เอ่อ บล็อกโดมิโนนะครับ ตัดสินใจ บล็อกโดมิโนนั่นแหละ แล้วเราก็ ทุบบล็อกโดมิโนก็ค้นพบว่าเอ้ยมัน ต่อเนื่องได้บ่อยมากครับ ในที่สุดก็มีเอ่อ มี เจอทางลงแล้วครับ ชั้นที่สิบสอง เนาะ ผมว่าผมต้องเอ็กโคแน่เลยผมลืมใส่หูฟังอะ ถ้าเสียงลืมใส่หูฟังอะครับ เอ่อ นะครับ ชั้นสิบสี่ สิบสาม แล้วก็สิบสี่นะครับ ชั้นสิบสี่เราก็ ทุ่มเททุกอย่างครับ ทุบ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 แล้วก็ขุด เพราะอีกชั้นเดียวก็จะได้นะครับก็ค้นพบว่า ไม่พอครับกิน ที่สิบสาม ล็อก มีอะไรกินได้ก็กินให้หมดนะครับ แล้วก็มาลุ้นกัน ได้หรือไม่ได้คุณว่า ขุดเหลือสี่สิบสาม สี่สิบ สามสิบแปด ขุด อ่า ในที่สุดเหลือสามสิบสองแล้วเราก็ยังได้นะครับ อ่า พอได้เสร็จปุ๊บผมก็รีบ กลับบ้านทันที นะครับ ถึงบ้านห้าทุ่มสิบนาทีนอน แล้วเราก็จบ ภารกิจของวันที่สิบหกนะครับ สุดยอดมากเลย นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ จะหลังจากนี้นะครับ เราก็จะพยายามทำคลิปเป็นแบบนี้เอา ก็คือพยายามจะตัดต่อนะครับ เล่นแล้วตัดต่อ เพราะเล่น stream ไม่ไหวจริงๆนะครับ <laughs> เหนื่อยมาก แล้วก็ ผมเป็นคนพูดไม่เก่งเนาะ พูดแบบสรุปสรุปน่าจะดีกว่า แล้วถ้าชอบไม่ชอบยังไงนะครับ ก็สามารถติชมได้นะครับ ผ่าน คอมเมนต์นะครับ ก็จะพยายามรับฟังนะครับ พยายามจะปรับปรุงนะครับ ให้ ทำเกมนะครับ ช่องเกมให้สนุกขึ้นนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมนะครับ ติดตาม part หน้าด้วยเนาะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ